หลังจากที่ผู้ชุมนุมฝ่าด่านของ barrier เข้ามานะครับก็เข้ามาสวมกอดขอบคุณตำรวจนะครับแล้วก็พูดกันด้วยความเข้าอกเข้าใจนี่คือบรรยากาศสดๆนะครับตอนนี้ผู้ชุมนุมจากต่างที่ต่างถิ่นนะครับหลั่งไหลเข้ามาสวัสดีครับพี่ รู้สึกไงครับตอนนี้
ค่ะรู้สึกดีค่ะที่ตำรวจรักประชาชนตำรวจรักในหลวงค่ะขอบคุณมาก
มีพ่อหลวงคนเดียวกันนะไม่มีศัตรู
วันนี้เสร็จแล้วพรุ่งนี้เราจะไปหัวหินค่ะ เราจะไปหาท่านเราจะไปบอกท่านว่าลูกทำให้ท่านแล้ว
สามวัน
โชคดีโชคดีครับ
นี่มาเฝ้าตั้งสามวันไปกับหนูสักคนไหมคะ
พี่มาจากจังหวัดอะไร
จังหวัดกระบี่ค่ะ
พี่มาจากจังหวัดอะไร
ชัยภูมิครับชัยภูมิ
เหนื่อยไหมคะเหนื่อยไหมเหนื่อยไหมเมื่อวันยิงเยอะเนี่ยเหนื่อยไหมถามตำรวจ
โกรธกันไหม
ไม่โกรธค่ะไม่โกรธและดีใจมากมากเลย
พี่น้องกันเหมือนเดิม
ค่ะ
พี่น้องกันเหมือนเดิม เราพ่อหลวงคนเดียวกัน
ใช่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 
ครับคนไทยด้วยกัน
ไม่หลอกด้วยกันนะ
ไม่มีไม่มีครับ
อย่าหลอกเรา
เชิญเลยครับ รับประกันด้วยเกียรติ รับประกันด้วยเกียรติของตำรวจไม่มีหลอก
พี่ตำรวจมาจากไหนครับเนี่ย
นครสวรรค์ครับเหนือตอนล่างครับ
อ๋อเอาบ้านเดียวกับผมนี่
ครับผม ผมคนแม่วงครับ
แล้วเป็นไงบ้างเห็นอย่างนี้ดีใจไหม
ดีใจครับดีใจ
นี่สี่ห้าวันที่ผ่านมาได้ยิ้มอย่างนี้บ้างไหมเนี่ย
ครั้งแรกครั้งแรกครั้งแรกที่ยิ้ม
อยากได้นกหวีดกันใหญ่เลย
นกหวีดสวยดีเท่ดี
ที่สวยเนี่ยนกหวีดหรือว่าผู้ชุมนุม
คนให้สวย คนให้สวยคนให้สวยคนให้สวย
ฝากบอกอะไรกับตำรวจหน่อยครับ
ก็รักชาติด้วยกันนะคะประเทศไทยรักชาติรักในหลวงอยู่ด้วยกัน เราเป็นเพื่อนกันจับมืออีกที
เราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไปต่อไปนี้พี่
ครับผม เครียดมาตลอดเนาะ
ครับครับ
นี่โล่งใจ
ครับ
กลัวอะไรที่สุดพี่ช่วงสี่ห้าวันที่ผ่านมาเนี่ย
โอ้โห
ใครตอบกลัวไม่ได้เบี้ยเลี้ยงวะ
เดี๋ยวไม่ได้เบี้ยเลี้ยง
กลัวไม่ได้กลับนะครับกลัวมันจะ ยืดเยื้อกลัวจะต้อง บานปลายกันไปพี่น้องกันทั้งนั้นนะครับ
ไม่อยากเห็นภาพอะไรที่สุด
ไม่อยากเห็นการปะทะครับ
ไม่อยากเห็นภาพคนไทยทะเลาะกันนี่แหละ
เลือดสีเดียวกันนะครับพ่อคนเดียวกัน ครับ
ขอบคุณมากครับพี่
ครับผม
โอ้มันมันโล่งใจไปหมดเลยครับมันมันดีใจครับที่คนไทยเราสามัคคีกันแล้วครับ
ครับ
ครับ
น้ำตาไหลเปล่า
มันน้ำตามตกในเลยครับมันมันไม่ออกจากตาหรอกครับครับจริงๆครับพูดจากใจจริงเลยครับ
โล่งใจ
ครับโล่งใจครับ ครับผม ครับขอบคุณครับ
เนี่ยนะครับเป็นภาพบรรยากาศแห่งความชื่นมื่นนะครับหลังจากที่เผชิญหน้ากันมาตลอดสองวันเต็มนะครับสุดท้ายต้องชมทั้งสองฝ่ายที่ฝั่งของผู้ชุมนุมเนี่ยที่ผ่านมาก็ชุมนุมในหลายๆที่ก็สงบนะครับไม่มีสัญญาณของความรุนแรงทำให้ตำรวจนั้นมีความเชื่ออกเชื่อใจและต้องชื่นชมกับทางฝั่งตำรวจที่สุดท้ายเนี่ยตัดสินใจนะครับหยุดปฏิบัติการการควบคุมฝูงชนและเปิดทางให้ผู้ชุมนุมเข้ามาในพื้นที่ของกองบัญชาการตำรวจนครบาลครับ
ของผม
<laughs>